สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเรดดี้อยากให้ทุกคนดูดี เครื่องดื่มเรดดี้
เครื่องดื่มเรดี้พร้อมทุกที่ดูดีทุกเวลา
เครื่องดื่มเรดดี้อยากให้ทุกคนดูดีนะคะ ดูดูดีเนี่ยก็ต้องดูดีจากภายในเลือก่
ใช
อาหารเครื่องดื่มที่มีประโยชน์นะคะบำรุงเซลล์จากข้างใน
ค่ะ
เวลาที่สวยมันก็จะบ่งบอกมาถึงภายนอก
ผิวพรรณสดใสด้วยเนาะเพราะว่าในร่างกายคนเรา
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายคือน้ำนะจ๊ะนะ
จ้า ดื่มน้ำเยอะๆไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดนั่นก็ควรจะดื่มไปแล้วก็น้ำอื่นๆด้วยที่มีส่วนผสมจาก
อืมผลไม้
จากอะไรที่มีประโยชน์ผลไม้ต่างๆเองด้วยนะคะแนะนำด้วยอ่ะมาถึงช่วงนี้นะคะย้ำเกมกันก่อนลุ้นรับเสื้อยืดสวยๆสบายดีทีวีของเราสกรีนลายใหม่แล้วนะตอบคำถามกับช่วง
ใช่ ค่ะ เล็กใหญ่อะไรเอ่ยตอนเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ
เล็กใหญ่อะไรเอ่ยตอนเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ มีคำมาให้ดังต่อไปนี้นะคะคนหลายใจตบรางวัลอยาก
ค่ะ อยากตบตื้อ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 เอ
ใช่แล้วใช่แล้วนั่นแหละคือเพลงนั่นแหละขอคุณ
๊
พิมพ์เฉพาะชื่อเพลงที่ถูกต้อง
เออ อ๋อ
พิมพ์ให้ถูกต้องชื่อศิลปินคนร้องไม่ต้องมีมานะเอาแค่ชื่อเพลงอย่างเดียวแล้วก็กดส่งมาได้เลย
ค่ะ
สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ค่ะ
ค่ะอ้าวตัวอย่างนะถ้าจะตอบนะไม่ต้องมีคำว่าขอพอไม่ต้องมีหนูตอบว่าไม่ต้องก็คือแบบอยากตบรางวัลอะไรใจปุ๊บแค่นั้นเลยส่งมาเลยสี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ
จ้าจ้า เออเออเออ ไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่ชื่อเพลงเลย ค่ะ ค่ะอ่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะหลายท่านก็จะมีอาการไข้หวัดไอ
ภูมิแพ้ไงภูมิแพ้กำเริบ
ฝุ่นเยอะบางคนนี่ไอนะเพราะฉะนั้นสมุนไพร
เออ
<coughs> ที่เรารู้กันดีมีน้ำมะนาวน้ำผึ้ง
อืมใช่
น้ำอุ่นจิบบ่อยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นสูตรของฝรั่งเขาใช้ช็อกโกแลตค่ะแต่ต้องเป็นช็อกโกแลตที่
ค่ะ ฮะ
dark chocolate
ก็คือโกโก้ล้วนๆโอ้
ไม่มีส่วนผสมของพวกน้ำตาลโกโก้ล้วนๆยิ่งขมเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะทานวันละที่ที่มันจะเป็นเป็นบาร์เป็นแถบมาให้ใช่ไหมเราบิบิมาสัก
บาร์ เออเออ อ๋อหรือไม่งั้นก็แบบเป็นผงไงชงร้อนๆอุ่นๆไง
นิดนึง แต่ทาน เออแต่ทานบ่อยๆหน่อยนะเพราะว่าในช็อกโกแลตแบบเข้มข้นเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเทโอโบรมีนจะมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการไอได้ดีกว่ายาแก้ไอในปัจจุบันซะอีก
ค่ะ อืม ก็คือขมนั่นแหละดื่มแบบขมๆนะคะอ่าก็ค่อยๆจิบนะจ๊ะก็คุ้นเคยอยู่แล้วช็อกโกแลตเชื่อว่ามีทุกบ้านอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นช็อกโกแลตใส่นมใส่น้ำตาลไง
อืม ค่ะค่ะลองดูลองดู จ้ะ อ๋อนั้นนอกจากอ้วนแล้วทำให้เป็นสิวด้วยนะถ้าทานเยอะ
เนาะเนาะนะจ๊ะอ่ะล่ะช่วงนี้ไปฟังเพลงกันบ้างดีกว่ากว่าความหมาย <laughs> ดีกว่า
น้องสักแก้วไหมคะน้องมีสูตรไหนบำรุงอะไรบ้างไหม
เออความหมายดีๆแต่ก็เสียสละนะให้เธอไปแบบว่าเลือกทางของเธอไปนะจ๊ะ
เออเออเออ จ้าจ้า
รักเธอแปรผันรักฉันเหมือนเดิมค่ะจากพี่เวสป้าอาสยามค่ะและขอบคุณเครื่องดื่มเรดี้เพราะทุกที่ดูดีทุกเวลา
ค่ะ เครื่องดื่มเรดดี้อยากให้ทุกคนดูดี
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเรดดี้อยากให้ทุกคนดูดี เครื่องดื่มเรดดี้